ไฮไลท์วิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย ชายไทยคว้าทองประวัติศาสตร์ สามสิบแปดจุดห้าห้า วินาที ทุบสถิติเอเชีย การแข่งขันกรีฑาชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ที เอช Asian Athletic Championship สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก กรกฎาคมนี้ ณ สนามศุภชลาศัยโดยในที่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม หก ไฮไลท์สำคัญคือวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ชายรอบชิงชนะเลิศกับทัพไต้ฝุ่น สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ชายไทย โดยทัพ สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ชายไทยประกอบไปด้วยไม้หนึ่งไฟเตอร์ณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม ไม้สองต้าสรอัดดาบบัง ไม้สามเฉาก๊วยชยุทธคงประสิทธิ์และไม้สี่บิวภูริพลบุญสอน ผลการแข่งขันทัพไต้ฝุ่นผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ชายไทยคว้าเหรียญทองชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม สถิติ สามสิบแปดจุดห้าห้า วินาที ทั้งนี้ยังเป็นการทำลายสถิติเอเชียที่ไทยเป็นเจ้าของ และทำเอาไว้ สามสิบแปดจุดเจ็ดสอง วินาที ในศึกกรีฑาเอเชีย สองพันสิบเก้า ที่กาตาร์และทำลายสถิติประเทศไทยที่เวลา สามสิบแปดจุดห้าหก วินาที